สวัสดีค่ะทุกคนป้าอ้นค่ะ วันนี้ป้าอ้นมาแบบแนวพูดคุยนะคะ เพราะว่า ป้าอ้นไม่มีคลิปจะลงอีกแล้วค่ะเนี่ยแนวพูดคุยค่ะ ไม่ใช่พูดคุยอย่างเดียวนะคะ วันนี้ป้าอ้นก็จะมีของอวดค่ะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ลุงซื้อมาฝากค่ะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเติมเต็มถุงได้ อืมต่อให้คุณจะซื้อมาครึ่งถุงหรือเติมให้ล้นถุงก็ราคา สามสิบ โครนค่ะ ราคา สามสิบ โครนก็ตีเป็นเงินไทยเอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อยู่ตอนนี้ค่าเงินไทยไปถึงไหนก็ไม่รู้แล้ว <laughs> ป้าอ้นโควิดโควิด <laughs> ไม่ได้ตามข่าวว่าค่าเงินลงหรือขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนค่ะ นี่ค่ะลุงซื้อมาฝากอย่างใหญ่ อืม ไม่ใช่ดูแค่เปลือก นี่ แกะให้ดูเลย โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ <laughs> ป้าอ้นใส่เสื้อลายสีสันเพราะว่า ป้าอ้นรอลุงกลับจากทำงานนะคะ แล้วก็จะเดินไปเล่นที่ทะเลกันค่ะ อืม อืม อย่างหวานเลยค่ะทุกคน ค่ะ อืม หวาน อืม ค่ะ ที่ป้าอ้นเริ่มต้นคลิปว่า ป้าอ้นมาพูด อืม มาแนวพูดคุยนะคะ คือว่า ตอนนี้ป้าอ้นก็มี ผู้ติดตามมีแฟนคลับก็ประมาณ สามร้อย กว่าล้านดวงใจแล้วนะคะป้าอ้นภูมิใจและตื้นตันใจมากเลยค่ะ แล้วป้าอ้นก็เจอคำถามที่หลายคนถามมาเยอะค่ะว่า อืม ขอกลืนก่อนเนาะ ว่าป้าอ้นหน้าเด็กตัง <laughs> ว่าป้าอ้นหน้าเด็กจัง ยี่เมนบอ <laughs> อันนี้ป้าอ้นไม่รู้จะจริงไม่จริง แต่ว่าก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่ชมนะคะ ป้าอ้นหน้าเด็กจัง ทำไมใช้ชื่อช่องว่าป้าอ้น อืม ที่ป้าอ้นใช้ชื่อช่องคนป้าอ้นคนสุรินทร์นะคะ เพราะว่าป้าอ้นชอบคบเด็กค่ะ <laughs> คบเด็กสร้างบ้าน จริงๆค่ะ คือเพื่อนที่ป้าอ้นคุยด้วยนะคะ ทั้งที่เดนมาร์กเพื่อนที่สนิทด้วยกันก็มีแต่รุ่นน้องค่ะ ก็มีพี่ที่ทำงานด้วยกันนะคะ ก็มีคนเดียวนะคะ ที่ป้าอ้นเรียกพี่ที่ว่าสนิทกันจริงๆ นอกนั้นที่ไปเที่ยวหรือว่า กินเนื้อย่างหรือกินอะไรด้วยกัน เขาก็จะรุ่นน้องหมดเลยค่ะ แล้วแต่ละคนเขาก็มีลูกนะคะ เขาค่อยเรียกเรียกป้าอ้นว่า ป้าอ้นป้าอ้น เวลาเขาเจอหน้าเขาก็ไม่เรียกพี่อ้นนะ เขาเรียกป้าอ้น เรียกแทนลูกเขาอะค่ะ ก็เลยติดปากค่ะ เนี่ยค่ะที่มาของป้าอ้น ไม่ใช่เฉพาะที่ ที่เดนมาร์กนะคะ ช่วงเวลาป้าอ้นกับลุงไป ไปที่เมืองไทยนะคะ อย่างสมมุติว่าไป ไปการเนี่ยค่ะ ก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมเขาก็เรียกลุงลุงลุงเขาเรียกลุง เลยเออลุงกับป้าเนี่ยเลยเรียกให้หลานไปเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะยีพูดเหมือนนางงามนะ <laughs> ค่ะก็เนี่ยค่ะที่มาของของป้าอ้นค่ะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ป้าอ้น อยากจะบอกนะคะ อันนี้ไม่มีคนถามนะคะ นี่ป้าอ้นอยากจะบอกว่าทำไมป้าอ้นถึงมาเริ่มทำ YouTube นะคะ คือ คือโปรเจกต์การทำ YouTube ของป้าอ้นนะคะ โห มีมาตั้งสองปีที่แล้วนะคะ คือป้าอ้นคิดว่า อืม เดี๋ยวก็ทำ เดี๋ยวก็ทำ ก็เหมือนกับที่ อาจารย์อาจารย์เสกสรรบอกนะคะ อยากทำมือ YouTube ต้องลงมือเฮ็ดค่ะ ทุกคนอย่าเป็นเหมือนป้าอ้นนะคะ ถ้าใครอยากทำ YouTube ต้องเริ่มมือ เออ ต้องลงมือทำเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นสองปีที่แล้วป้าอ้น ป้าอ้นไม่เห็นไม่ค่อยได้มีคนทำ YouTube เยอะนะคะ พอป้าอ้นมาเริ่มทำเนี่ยค่ะ ต้นปีนี้จริงๆเลยนะคะ ป้าอ้นเพิ่งรู้ว่าหูคนทำ YouTube เยอะมากค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะป้าอ้นก็ทำด้วยใจรัก แล้วก็ตอนนี้ป้าอ้นก็มีแฟนคลับมาสามร้อยกว่าคนก็โอเคอืมสามร้อยล้านดวงใจค่ะ ตอนนี้ป้าอ้นก็ภูมิใจแล้วก็ป้าอ้นก็จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ อืม พูดไปพูดมา คอแห้งกินกินน้ำชาก่อนนะ ป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมารับฟังแล้วก็เนี่ยค่ะมากินถั่วลันเตากับป้าอ้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ป้าอ้นลาไปก่อนค่ะ มีใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับป้าอ้น อยากให้ป้าอ้นเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหล่น อืมหวาน โอ้ยหล่นโอ้ย